อร่อยมากเลยพระรัตเฟลทำอาหารเก่งจังเลยนะ อร่อยมาก จริงเหรอ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยกล้ากินนะนะ เฮ้ จะบอกให้นะ น้องชายของฉันทำอาหารแย่มากเลยละ ใช่ไหมล่ะเฮ้น้องชายฉันทำอร่อยจะตาย ดูท่านายจะชอบจริงๆสินะนั่น ฉันว่าก็อร่อยดีนะ <laughs> จะว่าไปฟิกของโลกนี้ก็ดูเหมือนจะโดนนายแกล้งเยอะสินะ
อืม อร่อยจริงๆอืม
ฟิกเป็นเด็กที่มีความเชื่อสูง มันก็ไม่แปลกที่ฉันจะรักเธอนะ แล้วที่นายทำแบบนั้นไปนะ นายรักเธอหรือเปล่า เออ <laughs> รักมากเลยล่ะ
ฮะ
<laughs>
โอ้ไอ้พวกบ้า
โอ้ my god เฟลมันยิ้มด้วยล่ะน้องชาย
หยุดเลยนะ
ส่งให้น้องพับสวับเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เซนส์
ว้าว ผมเก็บรูปก่อนนะ เป็นที่ระทึก
เออ
ทำอะไรกันนะ
ใส่แบบนี้นายปรุงมากไปมันจะไปอร่อยได้ยังไงฟะก็ขอโทษแต่ฉันว่านายทำอาหารเก่งมากเลยนะ
จากพี่กันเหรอ หืม เฮ้ย เฟล อยากดูอะไรเจ๋งๆหรือเปล่าอะ
ฉันยุ่งอยู่อีกอย่างหนึ่งฉันจะไม่ดูคลิปโป๊ๆของแกเด็ดขาด
ไม่ใช่เฟย อีกอย่างไม่อยากดูเหรอ เฟลมันยิ้มด้วยละพี่แซนยูทีเขาส่งมาให้
หืมจวบ ไหน What the fuck ไอ้บ้าเอ้ยมีความหมั่นไส้มากน่าทีมสุดๆจะว่าฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนละฉันอยากจะอ้วก
ออกจะน่ารักนะพี่ใหญ่หัวร้อนบ่อยจริงๆเลย
เงียบปากไป
เฮ้ พับเฟล นายสนใจดูอะไรสักหน่อยไหม
ดูอะไรอ่ะ
คนดูคงจะไม่ได้ดูเราละละ อืมนะ งั้นเรามาเปิดสักหน่อยดีกว่าไหม
ได้แต่นายอย่าไปบอกใครนะเรื่องนี้เนี่ย
ระวังเจ้าของแนวจะแบนนายด้วยนะ ระวังระวัง
แล้วคลิปที่นายจะดูคือคลิปอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
โอ้ไอ้
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน